สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุขคนนะครับเนาะวันนี้พาพี่พาน้อง มาลุยหว่านแหในร่องปาล์มนี่แล้วครับพี่น้องครับ ในร่องปาล์ม แต่ว่าตอนนี้น้ำมันทะลุแล้วนะครับเนาะ ฝั่งนี้ก็ทะลุแล้ว ทางพุ้นก็ทะลุแล้ว บ่รู้ว่าปลามันสิยังอยู่บ่ยังนะครับเนาะพี่น้องเนาะ รอบที่แล้วมา เอาแหมีเพลามาครับ ปลดบ่ไหว มื้อนี้เอาแหใหม่มาครับ แหใหม่ แหสานเองนะครับเนาะ บ่มีเพลา หาเส้น 7 ศอกครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นนำกันเบิ่งว่ามันสิหมานหรือบ่หมานนะครับมื้อนี้ ไปครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวก็จะจอบบอนเอานะครับเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเบิ่งว่ามันสิบ่อน มันสิมีปลาบ่อนบ่นะครับ บ่รู้ว่าปลายังขึ้นพี่น้อง ในกล้องน่าจะเห็นพอแวบๆนี่แหละนะครับเนาะ แต่ว่าตอนนี้เลียบตีนไปแล้ว เดี๋ยวลองงมเบิ่งกันครับ น้ำบ่เลิก แต่ว่าขี้ตมเลิกครับพี่น้อง ขี้ตมนี่สุดยอดเลย ไม้ก็หลาย ขี้ตมก็เลิก ใบไม้ก็หลายครับ แม่นหว่านทันปลาก็บ่รู้สิงุ้มพ้อบ่ครับ <laughs> ใบไม้หลายปานนี้ โอ้ แหเปิด โอ้ ตัวแรกปลาเข็งครับพี่น้อง <laughs> ขึ้นบ่น่าสิแม่นปลาเข็งนะ นี่ครับพี่น้องปลาเข็งตัวงามอยู่โอเคครับเดี๋ยวใส่ถุงหวานก่อนมางมต่อครับ ตัวแรกเป็นปลาเข็งพี่น้องแต่ว่าที่มันขึ้นน่ะบ่น่าจะแม่นปลาเข็งนะครับเนาะ น่าจะแม่นปลาเข็งแต่คือว่าแหละมันหาปลายากแน่หน่อย ที่ตมมันเลิกใบไม้มันหลายครับ เดี๋ยวงมไปเรื่อยๆครับ เอ๊ะ ปลาเข็งอีหลีบ่ คือพี่ต่อยม้อยแล้วหาปลายากเลยบ่แล้วเด้พี่น้องนี่ ใส่เวลาสางแหโดนปานใดนี่ <laughs> มันเป็นชั่วโมงมันบ่แบบนี้ ใบไม้ไหนเลยครับทั้งใบไม้ทั้งขี้ตม ไม้หาอยู่หากินก็หายากเนาะช่วงนี้ โอ้ มิดจัดเลยพี่น้องโอเคครับฮือแฮจอบไหมครับ โอ้พี่น้องนี่ ตอนก้มบ่พอ ได้ปลาสลิดขึ้นมาตัวหนึงครับว่าอายุมันบ่อนคือยังบ่แม่นคือยังปลาเข็งเนี่ยครับนี่ปลาสลิดแม่ใหญ่เติบอยู่โอเคครับ สังแหก่อนบาดนี่ มาพี่น้องจอบต่อบาดนี่จอบทั้งนอกนี่แหละปลาบ่อนดีว่าทั้งนี่แต่ว่าคนไม่ไก่มันสิบ่อนบ่บุ <laughs> มันลุ้นกันครับ น่าจะแม่นปลาสลิดบ่อนพี่น้อง บ้านมันหลุดเนาะ มันโดนหลาย หาโดนกับเมื่อยครับ ตรงนี้ใบไม้ลอยหลายได้กี่ต้มกันเลย เอา เดี๋ยวมักไว้จะข้าวพี่น้องขี้ต้มมันเลยโคตรเนาะงมตอนนี้ก็บ่พอปลาหรอกครับ <laughs> ทั้งใบไม้ทั้งขี้ต้มโอเคครับเดี๋ยวมักไว้จัก10-15 นาทีเนาะไปมาลงงมไหมครับ มาครับบัดนี้ ตอนนี้ก็มักไปโดนแล้วนะครับนะมักไปประมาณ20 นาทีแล้วครับลองงมมึง <laughs> คือบ่ แต่ว่าปลาคอใหญ่นี่มันน่าจะขึ้นไปทางพุ่นเบิดแล้วครับป้าหญ้าพุ่นเนาะ ตอนน้ำมันท่านเชื่อมกับมันบ่อนดีว่าปลาคอใหญ่แต่มันเอาบ่ได้ ยังซุ่นปลาอยู่ไปใส่ล่ะ ยังว่าแหละครับขี้ต้มกันเลิกใบไม้กันไร <laughs> อู้ขาด โอ้ มิดซอยม้อยพี่น้องโอเคครับฮือแฮเดี๋ยวไปจอบข้างนอกเนาะครับข้างในมันคือสิบ่ขึ้นแล้วล่ะ <laughs> ตมมันเลิกโพด เอาพี่น้อง แหไหมบ้านข้างในมันบ่มันก็เอาแหเก่ามาวันข้างนอกนี่ครับพี่น้องเพื่อมันมันเอาเนาะ จอบครับจอบต่อครับ ปลายังขึ้นแบบนี้ โอ้ถึงปลาบ่เนาะพี่น้อง มันถึงปลาทำบ่เนาะ ถึงหน่อยๆนึง ขั้นปลาทำบ่ มองนี้ดินมันเป็นโคโลเคเลแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวเรียบตีนดีๆก่อน บ่รู้ว่าปลาหยังบ่อนแต่มันบ่อนใหญ่อยู่ครับ โอ้ปลาหยังนี่ปลาหยังนี่ปลาสลิดอีกแล้วมั้งครับ เดี๋ยวปลดก่อน ปลาสลิดอีหลีพี่น้องเดี๋ยวปลดก่อนครับ นี่ครับปลาสลิดตัวงามอยู่ หมานอยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวใส่ถุงหมานงุ้มต่อ เพื่อมันว่าแมนตัวนี้เนาะ เอาเดี๋ยวลองงุ้มมึงอีกก่อนพี่น้อง เพื่อมันว่าแมนปลาสลิดบ่อนเนาะมันบ่อนบ่แมนบ่คือปลาสลิดบ่อนจักน้อยนะครับ บ่อนก็ยังปลาดุกไปจังสั่น งมพอปลาสลิด นี่มีตัวเดียวนั่น <laughs> คือมีต่อยม้อย แหใหม่ที่หว่านอยู่ในข้างในพุ่นน่ะ บ่ทันได้สางอยู่เนี่ยครับ กองก็ยออยู่ เดี๋ยวค่อยสางมันเนาะ สางเทื่อเดียว มันตายไงครับ หว่านคลองนี่บ่น่าสิได้ปลาดอก <laughs> เอา มีตัวนั้นแหละครับพี่น้อง ฮือแห ฮือแห จอบไหมครับ โอ้ พี่น้อง เพิ่งได้หว่านแหสามเทื่อหนึ่ง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวจอบคลองนี่เบิ่งจะคาวนะครับเนาะ ปลาลอยเห็นโตเลยพี่น้อง อันนี้แม่นปลาเข็งเนาะ ทันบ่เนาะเนาะ มันหน้ามันใสครับ <laughs> เอา มงบหน่อยพี่น้อง ห้าวเอาเลย <laughs> ทันปลาซ้ำบ่ <laughs> เห็นโตเลยเมื่อกี้นี่ ปลาเข็งละมึงส่ง โอ้ ทันอยู่พี่น้องนี่ <laughs> นี่ครับตัวปลา <laughs> มาถึงบ่ทัน เดี๋ยวพี่น้อง ปลาเข็ง ตัวงามอยู่ นี่ละ มันลอยขึ้นมาเมื่อกี้ <laughs> โอเคครับผม ปลดปลา จอบต่อครับ จอบต่อ โอ้ พี่น้องเบิ่ง เห็นตัวเดียว ติดมาสามตัวครับพี่น้องนี่ นี่ตัวหนึ่ง หนึ่ง สอง สามเลยครับนี่ <laughs> เอาขึ้นมาเห็นตัวเดียว เมื่อมาหื้อแหเบิ่งดีๆ เห็นสามตัวแล้วติดสามตัว โอเคครับผม เดี๋ยวปลดปลาแล้วจะจอบต่อครับ เดี๋ยวเรามาลอง เดี๋ยวลองมาจอบคลองอีกหน่อยเบิ่งนะครับเนาะ เผื่อมันมีปลาค่อออกมาจากป่าหญ้า <laughs> เผื่อมีปลาค่อบอน จอบเบิ่งจะเข้าครับ ปลายังบ่อนบ้านเมืองก่อนครับมันขึ้นไง <laughs> เอามาเบิ่งพี่น้องมันเป็นปลายังบ่อนบ่อนบ๊อบขึ้นข้างฟังเนาะ <laughs> คว้างนี่มันคว้างน้อยๆนี่มีหลายคนคอมเมนต์มาบอกว่าเป็นหยังคือบ่เอาแหลากเอานะครับ ผมเคยลากแล้วครับแหขาดซื่อๆบ่ได้ปลาเพราะหยังข้างๆมันเป็นป้าหญ้าครับน้ำมันหึ่มเข้าไปในป้าหญ้าพุ่นเนาะปลามันขึ้นไปอยู่พุ่นเบิดครับเท้าลากแหมันก็ลากได้ที่ท้องร่วงไอ้ช่วงร่องกลางๆมันเนาะ ขอบมันลากไม่ได้ครับ อู้อู้ยโอ้ปลาเข็ง ห่างเลยแทงมือคน <laughs> ปลาเข็งพี่น้อง เว้อ อาซิเมนตัวนี้เหรือมั่งบอนนี่ พันแหไปแล้วครับพันไปก่อน แหพื้นอีกพื้นหนึ่งกับสางมาท่านแล้วอยู่เลยพี่น้อง <laughs> ไฟอยู่ต้นไม้พุ่น นี่ครับเดี๋ยวหือแหก่อนไปปลดข้างบนเอาปลาเข็งอ่ะมันแทงมือครับปลดในแห นี่ครับตัวปลาเข็ง นี่ตัวเดียวนี่แหละ <laughs> พันแหไปแล้วเนาะ โอเคครับเดี๋ยวปลดปลา สางแหต่อไปดิ <laughs> เอาพี่น้องเดี๋ยวว่านนี่จักเทื่อนึงกับสิพ่อนะครับเนาะเนื่องจากว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วฝนขึ้นยังสิตกนี่ <laughs> แหพื้นไม้กับสางท่านแล้วอยู่ครับแหที่ไปวาดในร่องปาล์มนั่น <laughs> โอเคครับจอบต่อจอบต่อ หมุนป้ายางมาเลยพี่น้อง <laughs> ไม่รู้ว่าปลาหยังเนาะ โอ้ ปลาสลิดอีกแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ปลาสลิดครับ แต่ว่าบ่รู้ว่ามันแม่นตัวนี้บ่เนาะ ที่มันหมุนปลาหยากมาบ่อนเนาะ <laughs> เดี๋ยวเอาปลาไปใส่ถุงแล้วงมต่อครับ เอาเดี๋ยวลองเบิ่ง ลองงมเบิ่งอีกรอบครับ ถ้าบ่คือก็จะได้ฮื้อแหไปสรุปผลงานเนาะ ยังมีตัวเดียวนี่แหละมั้งครับ <laughs> หมุนปลาหยางมาบ่อน ว่ามันปลาค่อ นี่ตัวเดียวนี่แหละพี่น้อง <laughs> ปลาสลิดนั่นแหละ โอเคครับ เดี๋ยวฮื้อแหไปสรุปผลงานครับผม นี่ครับพี่น้อง สรุปผลงาน ได้ปลาเข็งสี่ห้าตัว แล้วก็ปลาสลิดสี่ตัวเนาะ ปลาเข็งมันอาจจะหลุดออกไปตัวหนึ่งครับนี่ ฮูนี่มันขาดนี่ ผมเอาเสือกปากถุงมามัดไว้ดิ มันหลุดหัวออกได้เนาะ นี่ครับ เหลือส่ำนี้แหละ พอดีอยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง มาหว่านแหวันนี้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับนี่ หมานเติบอยู่ <laughs> พอได้อยู่ได้กินแหละครับ มีแต่ปลาเข็งกับปลาสลิด ปลาค่อปลาดุกจักไปไสเบิดครับ มาล่องแหนำนะครับเนาะ มาหากินต่างล่องแหนำ นี่แหใหม่ แกะเอาทันแล้วอยู่ <laughs> ไม้หลายขนาดครับ เบิ่งแกะได้ใกล้สิแล้วละ เดี๋ยวค่อยไปแกะต่ออยู่บ้านเนาะ เดี๋ยวล้างๆ ดีๆ ค่อยไปแกะอยู่บ้าน นี่แหเก่า พอได้อยู่ครับ แหใหม่นี่ผมเคยมาลองแล้วทีนึงอ่ะแหละ แต่ว่าลูกมันเบาผมเลยตัดออกติดลูกใหม่นะครับเนาะ เพิ่งติดลูกแล้วมื้อวานนี่ มื้อคืนนี่แหละครับ ก็เลยเอามาลองมื้อนี้ก็โอเคอยู่ครับ จะได้อยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสู่ผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ แล้วก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ